เด็กกับน้องอะ ลงไป1ลูกครับ รณชัยเก็บไป2คะแนนติดครับไล่มาเหลือ5คะแนนครับตอนนี้50-55ครับ ดำรง พงศกรครับ ดึงเกมช้าครับโอ้ดำรงสุขิระครองเกมครับส่งบอลมาที่พงศกรพงศกรแหวกเข้ามาจำยิง2คะแนนโดยพงศกรหมายเลข10ครับ ส่งวัน7คะแนนอีกครั้ง รณชัยครับแหวกเข้าไปส่งมาที่พงษ์กมล พงษ์กมลยิงไม่ลง rebound บอลโดยดำรงเสกธีระครับ หลอกส่งมาที่ปฏิภาณ ปฏิภาณดึงเกมช้าส่งให้ดำรง ดำรงส่งโอ้โหดำรงส่งโดนตัดบอลน่าเสียดายมากเอาธนสิทธิ์ลื่นล้มครับแต่ยังเล่นต่อได้ บอลมาอยู่ที่ประวุฒิยิง3คะแนน ไม่ลงครับ ศรีสะเกษเร่งการทำ3คะแนน อย่างมากครับช่วงนี้ ยิงไม่ลงโดนโต้กลับตลอดครับ ปฏิภาณแหวกเข้าไปโดนจิ้มตัดบอลไว้ได้ครับโดยพงษ์กมลเลี้ยงมาแล้วลากมาแล้วคนเดียวครับคนเดียวครับโอ้หยุดหยุดหยุด walking ครับลูกนี้ traveling ภาษาบ้านๆ walking นะครับลูกนี้ จังหวะไถๆฮะ ตัวเซ็งครับทุ่มเทเต็มที่ เล่นยาว4 quarter ยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วคนนี้หมายเลข12พงษ์กมลของจังหวัดศรีสะเกษครับ มากันต่อครับเหลือ2นาทีสุดท้าย บอลนี้การของวันของดำรงส่งมาที่พงศกร อยู่ที่ดำรงอีกครั้งครับ ปฏิภาณแหวกบอลขึ้นเล่นเองลงไปครับโอ้โห วันนี้ต้องชื่นชมจริงๆนะครับ ปฏิภาณฟุกซ้อนครับหรือน้องโจ้ครับเบอร์6ของจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ทำสกอร์ได้สูงที่สุดณเวลานี้ฮะ ถึง26คะแนนแล้ว โอ้ มาครับบอลยังอยู่ที่ไพรัตลากบอลเข้าไปเองลากบอลเข้าไปเองครับได้เปรียบแล้ววางเรียบร้อยความนิ่งของไพรัตนี่เป็นผลต่อจังหวัดตรังอย่างมากครับไพรัตเซฟทีระ ตรังนำห่างเป็น61-50คะแนนแล้วครับตอนนี้ ณัฐพงษ์ยิง3คะแนน ไม่ลงครับ rebound บอลอีกครั้งโดยดำรง ดำรงดึงบอลไว้สอนปฏิภาณ รณชัยตีฟาวครับกอดซะเลยยิงเยอะนัก เปลี่ยนตัวครับมีการเปลี่ยนตัว เหลือเวลา1นาที34วินาทีครับ ตรังนำ61ต่อ50คะแนน นะครับ ดำรงเสกธีระครับผู้เล่นหมายเลข5โอ้ เจ้าแวนจ่ายบอลไวไปนิดนึงครับ เบอร์10พงศกรวิ่งไม่ทันนะฮะ หลุดแต่บอลติดมือไปครับ รณชัยพริ้วมากหลบเล่นเองลงไหมไม่ลง ฟาวโดยเจ้าบอสสุทธิพงศ์ครับหมายเลข12จากจังหวัดตรัง ได้ชูลูกโทษ2ครั้ง เบอร์12นี่เพิ่งฟาวครั้งที่1นะฮะ เล่นมาจะครบ4 quarter ครับ ส่วน รณชัยนะครับเบอร์10จากจังหวัดศรีสะเกษยิงลูกโทษครับ1คะแนน ดูซิว่าลูกต่อไปจะลดช่องว่างมาเหลือเพียงแค่หลักเดียวได้ไหม เรียบร้อย9คะแนนครับ52-61ตอนนี้ไล่มาแล้ว ดำรงเสกธีระเปิดบอลเร็วสุทธิพงศ์บอสสุทธิพงศ์หยอดนิ่มๆมีเกม fast break ของจังหวัดตรังได้ผลมากๆครับเจ้าบอสหยอดลงไปสบายๆบอลอยู่ที่ธนสิทธิ์ยิง3คะแนน เลยครับ air ball ลูกนี้ฟาวแน่นอนครับไม่ต้องสืบ ฟาวโดยหมายเลข10นะครับวรณชัย ของศรีสะเกษนะฮะฟาวครั้งที่4ครับ ตัวนี้เป็นช่วง ตีฟาวนะ เพื่อหยุดเวลานะครับ ลุ้นมาว่าฝั่งตรังจะยิงลูกโทษลงไหมถ้ายิงลูกโทษลงก็สกอร์จะหนีห่างนะครับ ถ้ายิงไม่ลงก็ถือเป็นการตีฟาวที่ถูกต้องเลยทีเดียว ลูก2ครั้งโดยพงศกร หมายเลข7จากจังหวัดตรังครับ พงศกรสงศรีจันทร์นะครับ เก็บไป1คะแนน ทางศรีสะเกษ เปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาหมายเลข12ลงมาอีกครั้งครับหลังจากที่ออกไปพักนะฮะเล่นมาทั้งเกมนะครับ พงกมลครับหมายเลข12เหลือเวลา50วินาที ยิง3คะแนนเร็วเลยครับเบอร์6บอลหายครับมารณชัยได้บอลรณชัยยิง3คะแนนเองไม่ลงครับบอลยังอยู่ยิง3คะแนนเป็นว่าเล่นครับตอนนี้ไม่ลงครับลูกที่3แล้วยิงอีกครั้งเป็นลูกที่4ครับ ไม่ลงเลยครับโอ้โห4ลูกติดยังไงก็ไม่ลงครับ ตีฟาวอีกครั้งหนึ่งครับ ฟาว5แล้วครับตอนนี้ หมายเลข10นะครับรณชัยหอไทยสงฆ์ครับ ฟาวเอาเรียบร้อยนะครับหมายเลข10นะครับ ผู้เล่นจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดของศรีสะเกษด้วยนะเวลานี้นะครับ21คะแนน ไม่ลงครับ ไม่ลงลูกที่2โอ้ เหยียบเส้นครับ ศรีสะเกษจะได้บอลเปิดมาอีก1รอบครับเหลือเวลา35วินาที กับสกอร์64-52คะแนน อุดส่งบอลให้เพื่อนครับพงกมลยิง ไม่ลงครับ ซ้ำอีกดอกพงกมล โอ้โหเอาจนได้ครับพงกมลครับวันนี้ ร้อนแรงดีจริงๆ ทางตรังก็ยังไม่ประมาทครับ ขอเวลานอกเพื่อปรับเกมอีกครั้งหนึ่ง ก็เหลือเวลาเหลือ 21.7 วินาทีครับตรังนำ64-55 คะแนน